โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าบทเรียนเรื่อง Blow off Valve กันดีกว่า ว่ามันทำงานทำหน้าที่อะไรยังไง แล้วก็พระเอกของเราวันนี้คืออะไรยังไงเนาะเพราะว่าผมอ่ะชอบอยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วทำไมแบรนด์แบรนด์เนี้ยคนถึงใช้เยอะมาก คือ HKS ไม่ได้สนับสนุนอะไรผมที่ทำคลิปนี้เลยนะครับ แต่เป็นความชอบส่วนตัวแล้วก็ ทำไม ราคามือสองมันถึงดีดขึ้นดีดขึ้นตลอดไม่ว่ามันเป็นของเก่าแล้วมันก็ยัง 3,000 4,000 อยู่อย่างเงี้ยคือราคาจะคงที่อยู่ตลอดเวลา ที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือเรื่องของ Blow off Valve HKS Sequential นะครับผม แล้วก็เรื่องระบบของการทำงานของ Blow off Valve มันทำยังไง ผมจะเอามาอธิบายให้เพื่อนๆฟัง อย่างละเอียดครับผมตามความรู้ที่ผมมีไปกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนเลยว่าหน้าที่ของ Blow off Valve เนี่ย มันทำอะไร หน้าที่หลักของเขาเลยคือ เขาควบคุมแรงดันในท่อร่วม ID นะครับ หรือท่ออินเตอร์อะไรต่างๆ เพื่อให้ได้รับแรงดันpressure เนี่ยตามที่ต้องการ ตอนที่ลิ้นปิดแล้วครับ ลิ้นปีกผีเสื้อปิด เพราะพอปิดเข้า ปั๊บ boost ที่ส่งกำลังมา มวลอากาศที่วิ่งมาโดย boost แรงดันสูงไม่ว่าจะเป็นกี่ปอนด์กี่บาร์อะไรก็ตามที่คุยกัน2บาร์40ปอนด์อะไรต่างๆ ถ้าลิ้นปิดปั๊บ แรงดันมันจะย้อน ทีนี้เกิดผลอะไร เกิดผลเสียกับเทอร์โบครับ สมมุติเทอร์โบกำลังหมุนด้วยความเร็วสูงหมื่นรอบอย่างเงี้ย ปิดปั๊บ แรงดันย้อนกลับ เรียบร้อยครับ ไปเลยครับ เทอร์โบใบขาดทันทีครับ อันนี้พูดหนึ่งในกรณีเทอร์โบเล็กหรืออะไรต่างๆ ที่มันไม่สามารถทนการสวนใบได้นะครับ มันจะมีการแต่งรถแบบไม่ใส่ blow off valve ก็มีเขาเรียกสวนใบสมมติจะเกิดกับโบใหญ่ครับ เสียงมันก็จะดังเพราะเสียงมันยังบู๊ชูชูชูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีคนใส่อย่างนั้นก็มีเขาชอบแล้วก็ เท่ดี เพราะว่านักเลงรถฟังได้กันโอ้คันนี้ไม่ใส่ blow off โบใหญ่เว้ยอะไรประมาณนี้ แต่หลักๆหน้าที่ของเขาก็คือ ลดแรงที่จะย้อนกลับไปทำร้าย ใบ ID นะครับ มันจะทำให้แกนขาด ทีนี้ตัวของเขาเนี่ยทำหน้าที่ยังไง ก็คือเนี่ย ต่อเข้ากับท่อร่วม ID ใช้เป็น vacuum ในห้องท่อร่วม สถานการณ์ในห้อง ท่อร่วม ID เวลาเรายกคันเร่งพอลิ้นมันปิด ลูกสูบมันจะชัก อากาศเข้ามาใช่ไหม พอมันดูดเข้ามามันจะกลายเป็น vacuum ไง หลังจากมันสูบเข้ามามันเป็น vacuum มันก็จะสูบลมพอตัวนี้หัวด้านเนี้ยเกิดเป็นแรงสูญญากาศ มันก็จะดูดขึ้นไป ทำให้วาล์วตัวนี้เปิด นี่ไง เห็นไหม วาล์วก็จะเปิด ลมก็จะออก แต่ของเดิมโรงงาน หรือรถแข่งที่เขาไม่อยากให้รอบตก เขาจะต่อกลับเข้าสู่ inlet ไปก็คือ ก่อนหน้าใบเทอร์โบต่อกลับเข้าเพื่อให้รอบมันไม่ตก แต่เราชอบเท่ๆเนาะ ก็นิยมให้เสียงมันออกดังฟิวดังฟิกดังแช่ดังอะไรแล้วแต่ยี่ห้อครับ ดังแห่ดังแล้วแต่ก็จะดังแบบไหนก็ไปเลือกเอา มีหลายยี่ห้อในบ้านเราครับ ในต่างประเทศหลายยี่ห้อหลากหลายทั้งญี่ปุ่นอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย ครับ มีเยอะ แต่ทีนี้ ไอเนี่ย มันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่ทำไม่เหมือนเพื่อนนะ ก็คือ ไอเนี่ย HKS ทีเนี้ย หลายคนว่าทำไมมันเป็นมือสองมันยังแพงอยู่วะ อ่ะทำไมนิยมกันจังวะ อะไรอย่างเงี้ย คือ HKS เนี่ย เอกสิทธิ์เขาเจ้าเดียวในโลก ที่เขาทำระบบเนี่ย ยิ่ง boost หนัก ยิ่งปิดสนิท งงไหมงงไหมว่าทำไม ยิ่ง boost หนักมันยิ่งปิดสนิท ก็เพราะว่า ระบบเนี้ยทั่วไปเลย มันจะเป็นสปริงกดตรงนี้ใช่ไหม แต่พอเวลาเรามี boost มา เรานึกภาพ boost อยู่ในเนี้ย boost มันอยู่ทางนี้อยู่แล้วเพราะลมมันผ่านทางนี้ แต่ถ้าเกิดแรงดันสูง ค่า K สปริงมันรับไม่อยู่มันยกไง พอมันยกทีนี้ boost ก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการ เวลา boost สูงมันไม่ได้ มันเกิดการลินทีนี้ boost ตามที่เราต้องการไว้มันไม่ได้ นานๆไปบางทีสปริงล้า boost ก็หายก็เรียก boost leak ทำให้เกิด turbo lag หรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น HKS ก็เลยออกเอกสิทธิ์ลิขสิทธิ์ของตัวเองออกมา ชื่อว่า SQV ที่เรารู้จักกันหรือ Sequential ที่เรียกกันเต็มๆเนี่ย ใช่ ซึ่งขายดีมายาวนานหลายปีแล้วน่าจะเป็น10 ปีแล้วแหละครับ แล้วก็ออกรุ่นใหม่มาเรื่อยๆก็ยังขายได้อยู่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ของเขา หลายคนก็เรียกชื่อว่าอะไรวะ ก็ซิล่ามั้งเออผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วแต่คนไทยพาเรียก เออ มันจะมี ของ Bridge Super Sound อะไรเงี้ย ตัวนี้ก็เรียกก็ซิล่าเหมือนกันบางคน ผมก็เรียกว่าก็ซิล่านะ เพราะว่าคีบข้างหลังมันเนี่ย คล้ายๆข้างหลังของก็ซิล่า แต่ HKS เนี่ยเดิมทีเนี่ยเขาออกมาเป็นรุ่นนี้ผมให้ดู นี่ อันนี้คือปู่เขา อันนั้นคือลูกหลานเขาออกมาแรกๆเขาออกมาแบบนี้ แต่รุ่นเนี้ยมือสองยังแพงอยู่นะ2,000ปลาย3,000 4,000นะ ไม่ได้ธรรมดานะ คือแม่มันทน แล้วมันไม่พอเหมือนระบบที่ผมบอก ยิ่ง boost สูงมันยิ่งปิดสนิทไอ้เจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวมันสนิทยังไงผมจะลื้อ เดี๋ยวลื้อให้ดู แล้วผมจะอธิบายว่า มันเนี่ยมันทำหน้าที่ยังไง คือมันทำงานไม่เหมือนเพื่อนตรงไหน เดี๋ยวดูต่อคลิปที่ผมลื้อเลย แล้วเดี๋ยวกลับมาผมอธิบายให้ฟัง ตอนนี้มีเราคนเดียวครับนอกจากตอนนี้ใครมาทำงานกรุงเทพ แต่วันนั้นก็บอกว่าที่เรารู้เรื่องรถนะ ใช่แต่น้อยคนแรกเขาฆ่าเราเป็นคนขายไปไม่มีคนเนี่ย ขายบ้านอยู่ในเมืองดีกว่า อะไรก็ได้ก็บอกแม่ว่าฟังจริงๆขายเราขายได้เงินเยอะล้านก็บอก บ้านคุณอะไรไป ต้องขายไปเรื่อยคนรู้จักมันซื้อบอกบ้านเรา มันหมดอะไร อย่างนี้จะทำบริหารเป็นทำโรงงานทำเป็นแข่งสวยงามเลย ไม่รู้แบบ เอาละครับ เดี๋ยวก่อนกลับเข้าไปดูอธิบายตอนต่อไปเนี่ย ผมจะให้ดูอะไรก่อนว่า vacuum ที่ผมเรียกอะในห้อง ท่อรั่วอินเตอร์เนี่ยครับ inlet ไปแล้วก็ใน intake เนี่ย มันเกิด vacuum แล้วเกิด boost ยังไงนะครับ ตอนเนี้ย เห็นไหมครับว่า มันต่ำกว่าเลข0เนี่ย นี่คือมันเป็น vacuum นะครับ คือมันดูดลงมา ทีนี้เขาเรียก boost เนี่ย เขาเรียกยังไงว่า0.5 ก็พอ set blow อย่างเงี้ย1บาร์อะไรก็คือตามนี้เลยครับ 0.5 เห็นไหม boost 1บาร์อย่างเงี้ย ทีนี้พอเรากดคันเร่งเทอร์โบทำงาน มันก็จะปั่นอากาศเข้าไป แล้วเกิด boost ขึ้นใช่ไหม boost ก็คือแรงดัน มันก็แรงดันขึ้นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยประมาณเงี้ย มันก็จะขึ้นมา มันก็จะมี boost ขึ้นมา ตอนนี้ก็กลับมาเป็น vacuum เหมือนเดิม ถ้าเราไม่ได้เติมคันเร่ง เทอร์โบยังไม่ได้ปั่นในรอบสูงที่จะปั่น ให้เกิด แรงดัน มันก็ จะเป็น vacuum เนี่ยแหละครับ แต่ว่า blow off มันยังไม่เปิดนะ เพราะว่า vacuum ไม่ได้แบบดูดสูงยังไม่ได้แบบกระชากไง หลังจากที่เราดึงอย่างเงี้ย เห็นไหม มันก็ค่อยๆคลาย พอลิ้นมันปิดไง ผมยกคันเร่งพอมันลดลงลิ้นมันปิด มันก็คลาย ได้ยินเสียงไหม นั่นแหละครับทำไม boost ถึงไม่สูง เพราะว่าเราเบิ้ลรอบเปล่า รถไม่ได้มี ไม่ได้แบกรับภาระเครื่องเครื่องเลยไม่ได้สร้างแรงบิด เพื่อที่จะให้รถพุ่งทะยานออกไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้มี torque เพื่อที่จะมาสร้างให้ boost ขึ้นไปถึงอย่างเงี้ยครับ แล้วกดอย่างเงี้ย ต้องออกแรงหน่อยมันถึงมี boost ขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ เรื่องระบบ vacuum pressure อะไรอยู่ภายใน intake นะครับท่อรั่วไอดีก็เป็นประมาณนี้ครับ โอเค หลังจากที่ผมรื้อเสร็จแล้ว นี่ หน้ากากมัน ไปทีละส่วนเลย ไอตัวที่ผมสีดำๆที่เอาให้ดูทีแรกอะตัวเนี้ย นะ ไม่ต้องอธิบายเยอะนะเพราะโครงสร้างไม่มีอะไรมีสปริง มีห้อง vacuum ข้างบนแค่นั้นเอง ระบบทั่วไปหลายๆแบรนด์ใช้ตัวนี้ ครับแล้วก็เขาใช้ค่า K ในการต้านสปริง ให้มันทน boost ตามที่เขาต้องการเอาบางตัวจะมีสปริงมาให้3ตัวแล้วแต่ว่าเราต้องการ boost เท่าไหร่ก็จะมีสเปคบอก อันนี้เป็นตัวเรือนตัวเหมือนฝาครอบพูดผิดไม่ใช่ตัวเรือนฝาครอบแล้วก็จะมีหัวเบนซ์ข้างหน้า ชื่อเรียกในยุค90 80อะไรนี้เขาก็จะเรียก หัวเบนซ์หัวเบนซ์เนี่ยผ่าเบนซ์ <laughs> ผ่าเบนซ์มาแบบนี้ อันนี้เป็นตัวทำให้เกิดเสียงฟิกฟิกนะ ถ้าออกเสียงก็เปลี่ยนนะ แล้ว HKS เขามีหน้ากากตรงนี้ หลายแบบอยู่นะลองไปศึกษาดู เสียงก็จะเปลี่ยนไป อันนี้เป็นก้นมัน ข้างหลังเขาบอกว่าปรับได้ผมรื้อด้วยแล้ว ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเลยต่อให้ปรับไม่ปรับมันก็ไม่มีประโยชน์เลยขันน็อตเข้าออก ขันน็อตเข้าออกอะเหมือนเดิมมันไม่ได้ยันหาอะไรเลยคอยแต่จะอันนี้หลุดแล้วลมรั่วเท่านั้น ไม่ต้องไป เป็นเซียนไปปรับมัน อันนี้ก็เป็น ตัวเรือนครับ แล้วก็เป็นวาล์วปล่อยวาล์วมันปล่อยยังไงก็คือมันจะเคาะข้างหน้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็จะชักออกลมก็จะออกทางนี้ งงไหมว่ามันทำไมมันปิดแน่นเดี๋ยวผมคุยในเรื่องของการคายของเขาก่อนว่าทำไมที่ผมบอกว่าเวลาบูตมาแล้วเนี่ย มันถึงปิดสนิท ยิ่งบูตมายิ่งปิดสนิทคืออย่างนี้นะครับลมมันจะเข้าทางนี้ เวลามีบูตมันก็จะเกิดแรงดันใช่ไหม เขาก็จะดันมาทางนี้ ดันมาชนกับหน้านี้ หน้านี้ เขาจะดันมาชน มันจะมีประเก็นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ดันมาปิด เวลาบูทเข้ามาเนี่ย มันก็จะเบียด ยิ่งบูทแรงเขาก็ยิ่งเบียดแน่น แล้วก็ปิดสนิท แค่นี้หลักการง่ายๆแต่มันกว่ามันจะคิดได้มันคงเก่งมันนะ ลองมาหลายวิธีแล้ว มันก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะเวลาบูทมา ก็จะดัน แบบนี้ มันก็จะมี taper รองรับอยู่นี้เห็นหัวไหมมันเป็นริมๆเนี่ย มันจะดันแล้วมันก็จะรับบ่าพอดีแล้วลมก็จะไม่ออกยิ่งบูทหนักมันก็ยิ่งกดมันก็ยิ่งกด กดก็ปิดสนิท ลมก็ไม่รั่ว ทีนี้อ้าวแล้วเวลาคายทำไงทำเหมือนกับยี่ห้ออื่น หลักการเหมือนเดิมก็คือด้านห้องด้านหลัง vacuum เข้าตรงนี้ พอเกิด vacuum ในห้อง ท่อร่วม มันก็จะดุมันดึงพอมันดึงมันก็ จะมี diaphragm เนี่ย นี่ ไดเฟรมแบบนี้ อยู่ตรงนี้ มันปิดกั้นอย่างนี้ใช่ไหม พอมันเป็นสูญญากาศ มันก็ดูดแผ่นไดอะเฟรมไง แผ่นไดอะเฟรม ก็ยึดกันกับแกนตัวนี้ สีม่วงๆเนี่ย ก็ยกอันนี้ขึ้น มันก็ยกแล้ว ลมก็ออกไปด้านหน้า แล้วก็พ่นพิษดัง แค่นั้นแหละ หลักการของเขา ไม่มีอะไรเลย แต่ทฤษฎีของเขาเนี่ย เป็นทฤษฎีกว่าเขาจะคิดได้นี่ก็คงใช้เวลา แล้วก็ มันจะมี one way valve เพราะว่างงไหมว่า เอ้า แล้วมันดูดได้ยังไงวะ แล้วตอนเวลาเขาไปซื้อมือสองทำไมต้องดูดแล้วดูดตรงเนี้ย ดูดดูดดูดแล้วก็บอกว่าเออมันติดลิ้นหรือเปล่า เออติดลิ้นใช้ได้ไว้ซื้อ เนี่ยครับ มันเป็น one way valve แบบนี้ เป็น one way valve ลมไปได้ แต่ตอนเกิด vacuum มันจะดูด มันไปทางเดียว เพื่อให้มันดูดได้ นี่คือหัวใจหลักของ HKS SQv อันเนี้ย ของปลอม ผมแถมให้ดูว่ามันต่างกันตรงไหน อันเนี้ย ของแท้ ไดเฟรมต่างกัน เนื้องานต่างกัน ตัวเนี้ย สีคล้ายกันแต่ไม่เหมือนนะ กล้องถ่ายไม่ค่อยชัด เพราะเราถ่ายแบบบ้านๆไม่ได้ใช้กล้องดี แล้วก็ดูเนื้องาน คราบกาวอะไรเงี้ย ของปลอมจะมี อันนี้ไม่มี กิ๊บปิดสนิท ก็คือ ถามว่า ถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ย ระบบตัวนี้ก็ไม่ทำงานเลย ผมเรียกว่าตัวนี้คือหัวใจของ HKS SQv ครับ ก็คือแผ่นไดอะเฟรมที่เป็น one way valve ตัวนี้แหละ แล้วก็ในกล่องนะครับ เวลาเราซื้อมา มือหนึ่ง มันก็จะแถมตัว ฟิลเตอร์ให้ ฟิลเตอร์ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ว่าฟิลเตอร์มันเป็นยังไง ตัวฟิลเตอร์ของมันอ่ะ มันก็จะกันฝุ่นเข้าไปในนี้ แล้วก็เหมือนผมบอกว่า รูของ one way valve มันเล็กนิดเดียวเอง ไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไป ถ้าฝุ่นมันเข้าไปก็เรียบร้อย อันนี้ก็พัง แล้วก็อย่าลืม ตัวกรองอ่ะ มันมีหมดอายุ พอมันหมดอายุไส้ในที่เป็นฟองน้ำมันกรอบ แล้วมันจะถูกลม vacuum มาดูดเข้าไป ดูดเข้าไปในเครื่องยนต์ ดูดเข้าไปนี้ ตรวจสอบดูด้วย นะครับ คือมันไม่ได้อยู่ยืนยาวถาวรนะดูดีๆ แล้วก็ไอตัวกรองน่ะ มันชอบมีคนมาขายมือสองอะ อย่าไปซื้อนะผมบอก ถ้าหาไม่ได้ ซื้อกรองน้ำมันเครื่องเบนซินของ รถมอเตอร์ไซค์อันละ 7-8 บาท 10 บาท ตามร้านมอเตอร์ไซค์ซื้อนั้นมาเสียบแทนก็ใช้ได้ หมั่นดูตรงนี้ไปบ่อยนะครับ เพราะว่าของเดิม HKS มันให้มาเป็นฟองน้ำ ครับแต่ของกรองเบนซินเนี่ย มันจะเป็นกรองกระดาษแล้วก็มันก็โฟก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือเราเอาตัวนั้นมาใช้ อยากให้ตรวจสอบตัวนี้บ่อยๆไม่งั้น blow off ของคุณก็จะเสีย เพราะว่าถ้าเกิดมาตันตัวเนี้ย บางทีเอาไปล้างก็ไม่ออกนะครับ ไปล้างก็ไม่ออก คุณก็ต้อง ทิ้งไปเลยอะไรประมาณเนี้ย คือพอดีผมมี 2 ตัว เพราะว่าตัวนี้รุ่นเก่าผมซื้อมาใช้กับตัวนี้ แล้วพอดีก็เลยไปซื้อดีไซน์ตัวนี้มาใช้อีก ผมก็เลยเอาตัวนี้มาผ่าให้เพื่อนๆดู เราจะได้ไขข้อข้องใจว่าทำไม HKS SQV เนี่ยมันถึงเป็นที่นิยมเนาะ แล้วก็ ลืมบอกก็ข้างหลังพ่นเขาก็มีสปริงด้วยนี่สปริงอยู่ด้านหลัง เพื่อ ช่วยดันให้มันปิด ในช่วงที่ยังไม่มีบูทเทอร์โบมาเขาก็ยังปิดสนิทอยู่ ครับ นานาสาระจากผม เดี๋ยวเรื่องอะไรต่อไปเดี๋ยวผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆให้ฟังต่ออีก ก็มีคนสนใจเรื่องล้อแท้ล้อปลอมมันเป็นยังไงครับ ตอนหน้าน่าจะเป็นเรื่อง wastegate ด้วย แต่พอดีเดี๋ยวผม wastegate อยู่อีกบ้านหลังหนึ่งอยู่คนละจังหวัด เดี๋ยวผมได้ของในมือแล้วผมก็จะเอามาอธิบายให้ฟัง เอามาไปถือถ่ายอธิบายให้ฟัง ตอนต่อไปน่าจะเป็นเรื่องล้อแท้ล้อเทียม ก็ติดตามดูแล้วกันนะครับผมช่วงนี้ช่วงว่างๆโควิด มีเวลาทำแล้วก็เผยแผ่ความรู้ให้เพื่อนๆ ผมก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับฟังรับชม ไว้เจอกันตอนหน้าสวัสดีครับ